สวัสดีครับ ผม BB FORD นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถตัวนี้นะครับ เป็นตัว XLT นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม จะพามาชมนะครับว่าผมแต่งแบบไหน สวยหรูแบบไหน มาติดตามชมกันนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นสกู๊ปทรงใหญ่นะครับ เป็นทรงแรดนะครับ มีหลายแบบนะครับ มีทั้งม้าทั้งแรดนะครับ อ่า แบบนี้เลย เป็นงานงานพรีเมียมนะครับผม ติดตั้งจากโชว์รูมไปเลยนะครับผม อ่า แล้วก็มาดูครับผม อันนี้เป็นหน้า F นะครับผม หน้า F Spider นะครับ อ่า แบบนี้เลยครับผม อ่า นี่ครับ นี่เลย เท่ๆแบบนี้เลยครับผม นี่ครับ นี่ครับ หล่อๆแบบนี้เลยครับผม นี่ครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับผม อ่า มีไฟตัดหมอกตรงนี้ด้วยนะครับผม นี่ครับ สิ่งที่แต่งเพิ่มให้ลูกค้านะครับ ก็คือเป็นไฟมัดแต่งสามขีดวงแหวน แล้วก็มีไฟ daytime ครับ ปกติตัวนี้จะไม่มีนะครับผม เราก็จัดให้ลูกค้านะครับผม จัดไปลูกค้าอยากออกมาหล่อๆนะครับ แบบนี้เลยครับผม อ่า มาดูกันด้านข้างนะครับผม อ่า มาดูกันด้านข้างเลย อืม มาดูกันด้านข้างเลยครับ อ่า ดูกันด้านข้างของตัวนี้ครับผม เป็นไงครับ อ่า เป็นล้อนะครับผม ล้อขนาดขอบ ยี่สิบ นะครับ มาดูกันใกล้ๆครับ นี่ครับ อ่า อันนี้ล้อเป็นขนาดขอบ ยี่สิบ นะครับ เป็นแม็กของ Cosmic นะครับ และก็ยางของ Cosmic นะครับ ลายๆเท่ๆแบบนี้เลยครับ แม็กยี่ห้อของ Cosmic ลายของ Devil นะครับผม อืม ลายนี้กำลังมาแรงเลยนะครับผม เขาบอกว่าลายนี้เพิ่งมาเลยนะครับ ขนาดยางอยู่ที่ สองหกห้า นะครับ สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับผม ตามนี้เลยครับผม เป็นไงครับ แม็ก Devil ตัวนี้ครับ อืม เท่ สไตล์อย่างนี้ผมว่าเท่นะ หายากมาก อ๋อ หล่อๆแบบนี้เลย เป็นไงครับ อ่า มาดูกันด้านข้างนะครับผม อ่า นี่ครอบแก้มนะครับผม เขียนว่า สองจุดสอง ออโต้นะครับ ดูง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ครอบกระจกนะครับผม อ่า นี่ครับ อันนี้สติกเกอร์นะครับ ลูกค้าอยากติดแค่นี้นะครับ มีหลายแบบหลายแนวให้เลือกนะครับผมอ่า ครับ อ่าครับผม แล้วก็มี อันนี้มือจับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำแล้วนะครับ XLT ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ลองมือจับนะครับผมอ่า ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูด้านท้ายนะครับ ไฮไลท์อยู่ด้านท้าย ครับผม อ่า ดูท้ายนี่ครับผม เมื่อกี้ตัวหนังสือสีแดงแล้วก็ ตัวหนังสือที่หลังก็เป็นสีแดงครับ ครอบฝาท้ายไปเลยแบบนี้ครับผม F O R D สีแดงนะครับผม อืม เท่เลยครับผม นี่ครับ ไฟท้ายก็เปลี่ยนนะครับ ไฟท้ายเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี แบบแต่งนะครับ หล่อๆแบบนี้เลย ครับผม กันชนนะครับผม กันชนนะครับ อันนี้ก็เท่อีกอย่างครับผม กันชนเป็นของ Hamer นะครับ Hamer แท้นะครับ ตามนี้เลยครับผม อ่า มีไฟส่งครับอะ ป้ายด้านหลังด้วยนะครับผม แบบนี้เลยครับผม Hamer นะครับ อืม นี่ครับ แล้วก็มีห่วงโอเมก้าให้ลูกค้าด้วยครับ อ่า ไฮไลท์อีกอย่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ อัตราเร่งช่วงต้นอาจจะอืดๆนะครับ ลูกค้าบอกว่า บี บี อยากทำไงให้แบบวิ่งนิดนึง จัดไปครับ นี่ครับ นี่ครับ จะพามาดู นี่ครับ ท่อครับผม ท่อตามนี้เลยครับผม ท่อเป็น HKS นะครับผม นี่ครับ เปลี่ยนทั้งใบนะครับ นี่ครับ อัตราเร่งก็จะดีขึ้นครับผม เปลี่ยนให้ทั้งใบเลย เป็นไงครับ สุดจริงคันนี้ ท่วมๆไปเลย กันชนท้าย Hamer ทั้งหน้า F แค่นี้ก็สวยหรูแล้วครับ อ่า ประมาณนี้เลยครับผม อืม อ่า ท่านใดสนใจจะซื้อรถที่ บี บี นะครับ ก็เข้ามาปรึกษาเคสได้นะครับผม ไม่ซื้อไม่ว่ากันเข้ามาดูรถสวยๆ งามๆที่ Ford คลองหลวงนี้ได้ครับ ฝากไว้ด้วยครับ เบอร์โทรที่ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง สอง ห้า เก้า ครับ ฝากไว้ในใจทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมครั้งหน้าจะหารถสวยๆ มารีวิวให้ลูกค้าดูอีกครับ ขอบคุณนะครับ